แชร์ประสบการณ์วิธีรับมือผมขาดจากการฟอกสี เอาให้ดูก่อนว่าผมที่ขาดขาดตรงไหน มีก้อนนี้ทั้งก้อนนี้เลย แล้วก็มีข้างหน้ามันก็จะเป็นตอขึ้นมาแบบเนี้ยสั้นๆ แล้วก็มีข้างหลัง ตรงนี้ ตอนที่มันขาดก็คือเป็นตอแบบเนี้ย แล้วพอมองข้างๆ ก็คือเห็นได้ชัดว่าผมขาด แต่ว่าตอนนี้มันยาวมาถึงหูบนแล้ว ตอนนั้นผมมันขาดใช้ฝั่งนี้ที่มันไม่ขาดเปลี่ยนแสกข้าง ผมมันก็เลยจะดูไม่ได้เห็นชัดจนเกินไปว่ามันขาด พอโคนดำเริ่มขึ้นแล้วก็เลยไปหา topper ก็คือคล้ายๆวิกผม แต่ว่ามันจะมีความบางกว่า สามารถแปะไปบนผมได้เลย ตอนนั้นผมบลอนด์อยู่ก็เลยหา topper ที่จะมาปิดโคนดำที่มันขึ้น เพราะว่าเราไม่สามารถเติมโคนได้แล้วเนื่องจากผมขาดแอร์ก็เลยไปหาร้านใน Shopee แล้วก็เจอร้านหนึ่งที่เขาเขียนว่า topper ผมแท้ทำสีฟอกสีได้ แอร์ก็เลยทักไปถามร้านเขาว่าทำได้จริงใช่ไหมร้านก็บอกว่าทำได้ แอร์ก็เลยสั่งอันนั้นมา พอสั่งมาถึงแล้วอะแอร์ก็ทำการฟอกสีเลย ฟอกครั้งแรกสีมันก็จางลง แต่พอครั้งที่สองครั้งที่สามอะสีมันเหมือนคงที่ที่สีน้ำตาลแดงๆ ไม่ได้รู้สึกว่ามันค่อยๆจางลงจางลงเหมือนตอนที่เราฟอกสีผมของเราจริง ๆ ก็เลยแบบ โดนต้มแหละสภาพวิกตอนนั้นเส้นมันคือช็อตมากๆ เป็นแบบหยิกๆเอาอันนั้นมาใช้ไม่ได้แล้ว ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้ยอมแพ้กับผมบลอนด์